สวัสดีค่ะพบกับ Tida Channel เช่นเคยคลิปนี้กี้มาอัปเดตแผนฝนหลวงของวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ บินทั้งสิ้น ห้า จังหวัดด้วยกันครอบคลุมหลายพื้นที่ มีบางพื้นที่บางจังหวัดที่ยังคงต้องการน้ำและแล้งอยู่ Tida Channel ก็ไม่พลาดจะหยิบนำข่าวสารมารายงานให้ทราบนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมฝนหลวงและการบินเกษตรค่ะเรามาดูที่หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดลพบุรี บินเวลา สิบสาม นาฬิกา พื้นที่เป้าหมายได้แก่พื้นที่การเกษตรลุ่มรับน้ำจังหวัดอุทัยธานีจังหวัดชัยนาท ส่วนแนวการบินก็จะบินอยู่สองบริเวณด้วยกันนะคะ ได้แก่หนึ่งบริเวณอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีไปจนถึงอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาท และสองบริเวณบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีถึงอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทค่ะต่อกันที่หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดสุรินทร์บินเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาพื้นที่เป้าหมายได้แก่พื้นที่การเกษตรจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดร้อยเอ็ดแนวการบินได้แก่บริเวณพื้นที่อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดนครราชสีมาบินเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพื้นที่เป้าหมายได้แก่พื้นที่การเกษตรพื้นที่ลุ่มรับน้ำอ่างเก็บน้ำจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดบุรีรัมย์แนวการบินได้แก่บริเวณอำเภอวังน้ำเขียวถึงอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาบริเวณอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชสีมาถึงอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์และบริเวณตอนล่างของจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดบุรีรัมย์นะคะหน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดอุบลราชธานีบินเวลา สิบนาฬิกาพื้นที่เป้าหมายได้แก่พื้นที่การเกษตรจังหวัดอำนาจเจริญจังหวัดยโสธรตอนบนแนวการบินได้แก่บริเวณพื้นที่อำเภอลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญถึงอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรพี่อุทัยถ้าฟังอยู่นะคำเขื่อนแก้วตกไหมมาคอมเมนต์มาแจ้งข่าวกี้ด้วยจ้าต่อกันที่หน่วยปฏิบัติการฝนหลวงจังหวัดอุดรธานีบินเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีพื้นที่เป้าหมายได้แก่พื้นที่การเกษตรจังหวัดอุดรธานีจังหวัดสกลนครและพื้นที่ลุ่มรับน้ำเขื่อนห้วยหลวงเขื่อนน้ำพุงเขื่อนน้ำอูนเขื่อนลำปาวค่ะ จังหวัดไหนอำเภอไหนที่กี้กล่าวไปเมื่อกี้ฝนตกแล้วก็มาคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้หรือฝนยังไม่ตกขนาดทำฝนเทียมแล้วก็ยังไม่ตกก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะอยู่กันแบบพี่น้องสำหรับ Tida Channel คลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย